รับบทโดยพระเอกสมพล หอมหวลสาม พระมเหสีศรีประภัยครับรับบทโดยนางเอกปิ่นมิก นาตาลีครับ
องค์เทพประสิทธิ์ จอมราชา อยู่พร้อมด้วยมเหสี ด้วยบุญญา บารมี ทุกคนทุกที่ รักใคร
สตรี หญิง ยิ่ง ใหญ่ อยู่พร้อมชาติไทยเถิดนา รักษา ศักดิ์ศรี ให้สูงสง่ามิให้ใครมัง ก้าวกายประชา นิยม ยกย่อง พระพักผุดผ่อง อำไพ
พี่ดีใจมากที่ได้เจ้าเป็นมเหสี
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพี่
ทุกวันนี้บ้านเมืองอยู่สงบร่มเย็นเป็นสุขด้วยพี่มีทหารดีหลายคน
ใช่สิเพคะ เพราะว่าบ้านเมืองของเรามีทหารที่จงรักภักดีต่อเสด็จพี่ทั้งนั้น
แต่ยามนี้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
พระป่าไพลี
พระเจ้าค่ะเก้าของฉันเนี่ยมาขึ้นเฝ้าตรงเวลานะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจ้ารู้ใช่ไหมเราสั่งให้นรสิงห์
เรียบร้อยนะ ดี
เอาเงินหลวงไปแจกจ่ายราษฎรที่เดือดร้อน
ทราบดีพระเจ้าค่ะแต่ก้าของฉันเนี่ยก็อดเป็นห่วงไม่ได้
ข้าก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าป่านชนี้ยังไม่กลับมารายงาน
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่ายังไงพระป่าธรณี
หม่อมฉันขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เป็นเวลาเดียวกันกับที่ขุนศึกนรสิงห์เดินทางมาขึ้นเฝ้า
เรียบร้อยเพื่อนมึงไม่ต้องห่วง
เพื่อถวายรายงานในครั้งนี้ครับท่านผู้ชม
ขอเดชะได้ทรงโปรด
มาแล้วเลย
บัดนี้เงินหลวงถูกโจรป่าปล้นไปหมดแล้วพะยะค่ะ
ฮะ
หม่อมฉันขออภัยด้วย
เสด็จพี่
ไม่สามารถจะปกป้องไว้ได้
มันจะเป็นไปได้ยังไงนรสิงห์
เป็นความจริงพะยะค่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไร
นั่นน่ะสิพระเจ้าค่ะมันจะเป็นไปได้ยังไง ลำพังท่านนรสิงห์เนี่ย ก็มากไปด้วยฝีมือ ให้คนทหารติดตามไปสักก็มีจะโดนโจรปล้นไปได้ยังไงพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้ต้องตรวจสอบพระองค์ท่านความจริงพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะทรงได้โปรดพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ เขาล่ำลือกันมานานแล้วว่าในแผ่นดินของพระองค์ท่านมีข้าราชการช่อราชบังหลวง
จริงเหรอวะเพื่อน
และโดยเฉพาะเจ้าไอ้ขุนศึกนรสิงห์ เงินในครั้งนี้ข้าเชื่อเหลือเกินว่า เป็นการวางแผนของเจ้า
ไม่จริงฝ่าบาท
เอาละ
ผมฉันไม่รู้เรื่องจริงๆพะยะค่ะ
ใจเย็นๆไว้ก่อนเรื่องนี้ เอาอย่างนี้นรสิงห์เพื่อความบริสุทธิ์ใจของเจ้าพาข้าไปที่บ้านเจ้าไปดูซิว่าเจ้าเอาเงินหลวงไปจริงหรือไม่ถ้าไม่มีเจ้าก็บริสุทธิ์
ด้วยความยินดี เชิญเสด็จพะยะค่ะ
ไป
ดีมันต้องอย่างนี้
มึงมั่นใจไอ้นอน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ มึงก็รู้อยู่เจ้าค่ะว่าโจรป่ามันปล้นไป
องค์หญิง
เราบริสุทธิ์ใจไปเถอะ
กูรู้แต่ กูว่าเรื่องนี้แปลกๆว่ะ
เออนะ
เชิญ